สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี เพื่อนๆชาว YouTube ครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับผม วันนี้พามาดูเมกาครับ โอ้เมกาของ เสี่ยตอมเสี่ยตอม เสี่ยต้อมนะเสี่ยต้อมนะครับ ตัวนี้ เจ โอ แปด ซี เจ โอ แปด ซี ครับผมตัวนี้หัวแคปสองคันเลยครับในคันนี้ ทีมงานชนะทร โอ้ คันนี้น่าจะเป็นสี เอ่อน่าฟ้าโกเบ นะ สวยครับสวย ฮีโน่เมกา ธีรศักดิ์ครับอ่าไปแล้วครับ มาดูครับคันนี้เสียตินขับครับ โอ้ สิงห์ไฮเทคครับผม เพิ่งไปจัดมาใหม่ ออกงานได้สองวันนะครับ เออ คนขับเริ่มคล่องแล้วครับ สิงห์ไฮเทคกับ เมกาครับฮีโน่เหมือนกัน โอ้ พากันลงงานกันอย่างคำว่าคำเม่นนะครับ ตอนนี้อยู่กับ รถขุด คันใหม่ ป้ายแดงจากคนอื่นนะครับ <laughs> ขายเหมือนกันคันนี้ มาจากโทนหนึ่งครับ แม่คนขับเริ่มคล่องแล้ว เอาต้อมมาอยู่ครับ เอารถไถไป ปรับพื้นที่ครับ ต้อม โอ้เต็มกระบะเลยครับ เอาเสียตินก็มาครับโอ้
ตอนนี้ก็ขับวันละสามร้อยห้าสิบไปก่อนเด้อ เดี๋ยวให้เก่งก่อนจะให้เงินเดือนแพงๆหน่อยให้ วันละห้าร้อย
เออ
กำลัง
คนขับกำลังหัดฝึกหัดอยู่ มีตินไหมครับคนนี้
บอก ไม่ไปเลยเด้อ
ครับครับ โอ้ ไปข้างหน้าหน่อย มือใหม่ครับ ยังไงเอาให้เสมอกันนะอย่าลึกมาก <laughs> ตอนนี้รอคิวแล้วครับเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะ โอ้ ใส่เยอะแท้พี่น้อง โอ้
บอกเขาดิ
สวัสดีพี่น้อง ชาวไทยครับ วันนี้เสียตินครับมาทดสอบ
บอกให้มา
รอบได้เลย
เองครับ
นิ่มด้วยแบบนี้
ทดสอบรถ รถใหม่ เพิ่งวิ่งดินได้สองวัน
ฮัลโหล ฮะ ฮะ ไปบ้านย่า ทำอะไร
โอ้วิ่งเกียร์สอง
เซนุยวิ่งตัวนี้เกียร์อะไร
ได้ไหม
ไม่เกียร์หนึ่งไงไม่เกียร์สอง หรือเบาะคลัง
เราไปหยดๆเอา
ได้
อืม
เออเออ
หลวกนี่ทำไมมันหนักวะ
ได้ยัง
อู้
เฮ้ยทำไมวันนี้เหมือนหนักเนาะ
หนักตอนนี้หนักมาก
เหมือน เหมือนใน ฮัลโหลจ้า
ดินเปียกนะ
จ้าจ้าขอบคุณมากจ้ะ
โอ้มีสามวิ่งอยู่สามชุดครับ
สามสี
สาม
โอ้จมแล้วนั่นน่ะ
ไหน
อืม
โอ้จมแล้วสามคันเลยนั่นน่ะ
โอ้ ต้องไปถ่ายคลิป
<laughs> จมสามคันเลยเจนุ้ยนุ่น
เออ
ติดกันเลยเห็นไหม
โอ้ใช่ใช่
เนาะ อันนั้นทีมงานมาจากไหนนะสีเหลืองนั่นน่ะ
สี สีสีแดงมีสีแดงกับสีฟ้า
จมแล้ว
ทีมงานมาจากไหน
ทีมงานแถวนี้แหละพรเจริญสีฟ้า
ทางวิ่งยากนี่มันเดือดแล้วเนี่ย
มาดูครับ
มันหนืด
จมไปละสามคัน
ตรงนี้แหละที่มันดูว่าจะลอกอ่ะ
ฮัลโหลจ้าจ้า
อันนั้นสองร้อยป่ะ
เอาเอาวันนี้มาเหรอ
ร้อยสี่สิบ
บอหนูอยู่นู่นอ่ะสีเหลืองเหลืองอ่ะ
เออมาเอาเอาเอา
ไหน
โอ้ตะอยู่ข้างในนู่นน่ะ
ยี่สิบ จ้าจ้า
สองร้อยมั้งสองร้อยแหละ
ของตะเกียบไงตะเกียบแกจะสติ๊กเกอร์สีแดง
ของตะเกียบสองร้อย อืม
แล้วของพรเจริญสีฟ้า ของเราไม่ได้นับรถเลยว่าเท่าไหร่เนี่ยทั้งมาเพิ่มเติม
รถปั่นหมดเลยครับพี่น้องครับ
<laughs> หลง
โอ้โหดูอ่ะ
รถเที่ยวอีกต่างหาก
สีฟ้าพรเจริญแต่ว่าเขาก็แล้วแต่ใครจะไปตาม
รถเยอะมากครับ ศูนย์รวมดำเลยนะ
มาครับ โอ้โหให้ดูรถครับ
อันนี้สีอะไร
แดงเฮ้ย ชมพูชมพู
เขาเรียกว่าสีชมพ
ทอมทูอม
เยอะนะวิ่งจนแบบจะถ้าเรียงกันเกือบจากปากซอยมาถึงรถนะ <laughs> ทางแคบไปเลย
ทางแคบเลยเนาะ ไม่ใช่ที่เทมันจอดรอป่ะ
ไม่จอดรอหรอกเขาแบ่งเป็นล็อกล็อก
บอก
ละแปลงละแปลงไป สีละแปลง
เป็นไงบ้างพี่ติน
โอ้ขับดีมากเลยครับ
คลาสล่ะ
ฮะ
คลาสต้องตั้งเพิ่ม
ไม่ต้องหรอก
พอดีนะ
พอดี
มันก็มัน
เดี๋ยวดู
ชินุ้ยขับเกียร์อะไร
ก็มี ฮะ
ตรงนี้ขับเกียร์อะไร
ผมอ่ะไม่เกียร์สามเกียร์สี่
เกียร์ห้าเลยเนี่ย
แค่ห้า
เออ
ไม่เป็นไรเหยียบคลัตช์ทำไมตอน เสียนุ้ยขับทำไมมันดังกรืดกรืดอย่างเงี้ย
ดังอะไร
ดังเวลาใส่เกียร์น่ะ
ก็รีบไง
ไม่ใช่หรอก
รอบไม่ได้
อืม
เหรอ
เชนุ้ยยังไม่รู้จังหวะอะไร
อ๋อมันกรืดกรืดทุกรอบ
ครับ ไม่รู้จังหวะเกียร์ไง คืออย่างเราวิ่งเร็วอย่างนี้ใช่ไหมพอเราจะใส่ลงมาเกียร์สี่อ่ะ
อืม
ถ้ารอบมันยังเร็วเกินอ่ะมันก็ดัง
อืม
อ๋อ
ครับต้อง
มันต้องชะลอก่อนใช่ไหม
ลดรอบต้องเตะเบรกให้มันลดรอบให้มันอยู่ตำแหน่งได้
อ๋อแตะแตะเบรกก่อนใช่ไหม
ครับให้รอบมันอยู่ที่ ช้ากว่าเกียร์สี่อ่ะถึงจะเข้าไม่ดัง
อืม
โอ้ประสานงากันแล้ว อ๋ออ๋อ
ตายตายเอา
อ๋อ แล้วก็จะไป
ผมไปไม่ได้ดินี่
ไปไม่ได้ติดไฟ
เอออันนี้เข้ามาทำไม้
โอ
อ่ะมาถึงถนนแล้วครับอินดี้กำลังเข้ามา
เราไปที่ตรงไหน
ไปทางนู้นเลี้ยวขวา
โอ้ยขอโทษ
อ๋อไม่ตอนแรกว่าเททางนี้
เลี้ยวขวาไป นั่นแหละเขามาดักก่อนนู่นสีชมพูธงสีชมพูเราไปลง
นี่
ไปเลย
นู่นเลย เลย เลยเลย
แล้วสีอะไรลงตรงนี้
สีฟ้ากับสีแดงนั่นแหละไอ้มาจากเรานั่นแหละ
ถึงที่หมายแล้วครับ
มันดักก่อน มันดักลงก่อน
โอ้ชุดนี้วิ่งไปลงไหนนะ โอ้กดอย่างแน่นดีใช่ปะ เปี้ยเลยอ่ะ นี่ครับที่เทครับ
เทเสร็จก็รับตั๋ว รับตังค์
นี่สีอะไรเนี่ย
สี นั่นแหละสี
เอาตัวตรงนี้ครับ
เขียนตั๋วละ เขียนตั๋วเบิกบิน
อ๋อเราต้องเอาตัวเราให้ด้วยป่ะ
ใช่แลกเอาตัวใหญ่มาเพื่อที่จะเอาไป
อ๋อนี่ แรกครับ นี่ไง นี่ก็ตัวใหญ่
รู้เดียวกันไหมเนี่ย
มันออกทุกวัน
เรียบร้อยครับ
รถเยอะอย่างนี้นี่ สองเดือนเสร็จไหม ไม่เสร็จแล้วเนาะ
เขาก็ตั้งสองเดือนให้เสร็จอะ
ฮะ
ตั้งไว้ว่าสองเดือนเสร็จมันจะเสร็จไหม
ไม่เสร็จหรอก เสร็จอะไรเดือนเสร็จ
อ๋อ อ๋อมอไซค์ไปจอดอยู่
ซีคิว
ไปไปยืนโบกอะไรตรงนั้นน่ะ
อะไร
<laughs> ให้คนโบกธง ตอนนี้ก็ โคละหมาดจาละวันครับ
นี่มีรายอยู่ได้โมงจบ
เทเทเท
พี่เนื้อแค่ขอ ขอขอไม่เลขบัญชีก่อนดี